กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์สุภูสุคนเนาะพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามสวยเนาะตอนนี้ก็มาห่วมพาข่าวสามัคคีครับอันพี่คอนสวรรค์เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนื่องในโอกาสบุญบ้านเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็ยกยอดสอผ้าพี่น้องเอ้ย มากินข้าวกินน้ำห่วมกันพี่น้องมื้อนี้อาหารเฮาก็มี เมนูเป็ดพี่น้อง
มี เอฟ
เมนู
ซี ว่าอยากเห็นเฮือนอันคอนสวรรค์ได้อ่ะรีวิวเฮือนให้เบิ่งแหน่วะ
เออ
อาจารย์อาจารย์จะรีวิวให้
อันนี้อันนี้รวมผ้าข่าวกันพี่น้องเอ้ยรอบบ่ายเนาะ
จ้าจ้า
หิวข้าวแห้งพี่น้องเลย
สามหนุ่มมาปะทะกันพี่น้องเอ้ย
สามหนุ่มสามซ่องเด้อพี่น้องเด้อ
ครับมาเยอะพี่น้อง คอนสวรรค์ หิวข้าวแห้งพี่น้อง
กินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษอภัย
เจ้า สบายดีเด้อพี่น้องทางฝั่งไทยทางพี่น้องทางฝั่งลาวที่เป็นเอฟซีของบ่าวตาย
ขอกระดาษทิชชู่แหน่ลูก
ขอฝากเนื้อฝากตัวในเด้อขอฝากซ่องอ่าดีเจสาวนาง Channel นำบ่าวตายในนำ เอฟ ซี ของบ่าวตายนี่แหละมื้อนี้ได้มาร่วมงานกันพี่น้องมากินข้าวสามัคคีกัน
มาต่อมา
แม่น
แต่ว่าสาวนางเพิ่นบ่ได้มาแต่ว่าทางทีมงานเพิ่นมาหรือว่าก็ง่ายๆกะ ผู้จัดการเพิ่นมาว่าสิ <laughs> เบื้องหลังเพิ่นเพิ่นมาเบื้องหน้าน่ะมันอยู่น้ำเพิ่นเบื้องหลังมันอยู่น้ำข่อย
เบื้องหลังเพิ่นมา
แม่นตอนนี้ก็กินกินข้าวท่ามกลางบรรยากาศสายฝนพี่น้องเอ้ยทางหลังเฮานี่ก็สิเป็น
อ่า อ่า
น้องกันเนาะ
แม่นแม่นน้องกัน
น้องกันบ้านแกกอกดงเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตแหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศวิวสวยๆพี่น้องมามาพี่น้องแซ่บๆนำ
กลางสายฝนพี่น้อง
มาทางกลางฝนกะพอๆเนาะ
กันเนาะ
แมนแมน
มาคอนสวรรค์อืมบรรยากาศก็ดีดีนะดิ
แมน วิวดีได้วิวดีได้พี่น้องเอ้ย
ตอนได้กินข้าวอิ่มเนี่ยพอจากนอนได้นี่นะ
<laughs> ได้ได้เลือกลองรถจะเอาตูบใดหรือว่าจะเป็นหนึ่งหรือสองหรือสามหรือสี่
อ๋อ บ่าวตายแล้วว่าจากเลือกอันโต๊ะอันพละตู้กลางๆมีต้นหมักชมผักชมพู่พละดาวอ่ะ
ตูบใด ตูบตรงกลาง
กะสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเสียงเก่าเสียงเคยเนาะ
อย่าลืมเสือแดงเด้อพี่น้อง
มาทางนี้ก็จะลืมเด้อพี่น้องเด้อติดตามมาเด้อ เอฟ ซี ของบ่าวตายเด้อ
อย่าลืมเสือแดงเลยพี่น้องปองปายไปคอนสวรรค์
มามาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องเอ้ย อัน
อ่า
พิมพ์เป็นตัวภาษาอังกฤษเด้อพี่น้องดีเจ
นี้เฮาก็เฮ็ด
แต่พิมพ์ภาษาไทยว่าสาวนาง Channel มันจะ สู้ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องกดติดตาม ให้แน่กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เพิ่นเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมานี่แหละบ่าวพักเด้อพักโต๊ะกับบ่าวตายนี่แหละบ่าวตายคนรอเออ ตะกี้ว่าจะเอาสาวนางมาเสียบก็เพิ่นแต่แบบ สาวนางบอกโอ้ติดภารกิจหลายแล้วช่วงนี้ดำนาเออ
อืม
เจ้านางบ่มีงานไปบ่
ช่วงนี้ก็
เออช่วงนี้เราก็
หน้าไร่หน้านาเนาะ
งานให้งานหน้าเนี่ยเราก็บ่ค่อยไปงานปานใดช่วงนี้บ่ได้ค่อยรับงานนะ
บ่ว่ากันเนาะ ตอนนี้ก็บรรยากาศฝนตกรินพี่น้องเอ้ยพอดีถือกับข้าวไร่ชาวนาเอาแหละ
เออ
วิวดีเลยดีตักเลย
แม่น
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ เอฟ ซี มาสู่ทุกคน บ่ว่าจะเป็นทางต่างประเทศเนาะแล้วก็พี่น้องทางประเทศไทย
อืม นี่พี่น้องคือ
แล้วก็พี่น้องทางฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ
ปิ้งกินเป็ด อืม
หิวข้าวแห้งก็เลยแบบว่าบ่ได้ทันได้ตั้งโต๊ะปานใด
แม่นป่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เออห้องซีก็ยานๆได้แล้ว
โมเมน โมเมนโมเมนที่คุยกับ เอฟ ซี ป่ะ
<laughs> บ่บ่ได้สิคุย
เออมามาย่องมา บ่าวตายเต็มเก่าแล้วหมักได้ลูกโดดได้
อืม
อืม
โอ้สาขาลูกโดดมันคือบ่แซ่บอยู่แล้ว
โอ้บ่แทบแทบแล้วบ่ มื้อนี้สามหนุ่มมาปะทะกันพี่น้องยังสิเกิดขึ้น
แม่น
มามาพี่น้องมา
กินแล้วจะลงทุนปลาอยู่น้องบ่
<laughs> โดด
แซ่บเหมือนกันพี่น้อง
ตูบโลด โดดตูบงมปลาเนาะ
บ่าวตายเพิ่นว่าสิเฮ็ดละครสั้นต่อไปนี่
มันพระบ่
เออ
บอลไป
อ่านี่แหละเฮ็ดเข้มน้องกันแหละเพิ่นเอา
นี่พี่น้อง
อืม
ทำใหญ่ๆเลยเนาะ
ทางน้องน้องกันเลยนะ
อันนี้คือว่า
ต้นพระ
นี่พี่น้องยอด จริงๆใช่นี่นะสักสองสามหยดพี่น้องมังนาว
มะนาวบีบใส่จักหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เอาบ่สิดีให้
จัดเลยพี่น้อง
เอาบ่สิดีให้
ไป มามามา
อืม
มาสิดีให้
บ่าวตายจัดแล้วคอยก็สิจัดน้ำหลังอีก
อืม
โอเคป๋าโถูพี่น้อง
หนังเงา
อันนี้คือโบแมนโดดแล้วเนี่ยนะ มันรับเลย
<laughs> บ่ส้มบ่
เออตาตาจนรับเลยตอนนี้นะ
อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย
โอเคพี่น้องมา
เบิ่งสิลองเบิ่งจักบาท
อืม ยอดพี่น้อง้
โอ ย
สุดยอด
อือหือ ต้องขอซ่อนก่อนพี่น้องครับครับ
กินหลายๆคนก็แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
อืมลูกโดดพี่น้องเอ้ย
อ๋อเลย
อืม
<laughs>
โอ้ฝนตกลิ้นอีกพี่น้องเอ้ย
เออ คนก็คือมากักเนาะ
จัดอีกพี่น้อง
อันได้ใจจะชักเอาตาย คือที่แดงได้ใจจะชัก
อาหารก็มีหลายเติบพี่น้องเอ้ย ต้มเป็ด
อืม
แล้วก็ลาบเป็ดเนาะ ปิ้งเป็ดพี่น้องเอ้ย
หลายอย่างก็กินบ่ไหว
นี่แกงเฮ็ดให้เราละกา
มุกหน่อไม้
นี่ยังไง
เออมกมกหน่อไม้อีก
มุกมาใหม่เนาะ มามาพี่น้องแซ่บยามบ่ายเนาะ
อืม บ่ายแล้วเนาะ
หมายซอง
มานี่กัน บุญห่อเจียวพี่น้องเอ้ย ก็ได้มาห่วมกันกินข้าวสามัคคีกันเนาะ
โดนๆห่อกันเทื่อนึง
แม่นแม่น โดนมาพ่อ เห็นแต่ทางช่องยูทูบก็ได้บ่าวตายคนหล่อโอ้มาเห็นตัวจริงหล่อๆไอหลี
โอ้ยขอบใจหลายๆ
บ่เห็นตัวจริงให้รอก็อยู่อันคลิปบ่
อ่า
ตัวจริงแล้วรอก็อยู่คลิปเด้อพี่น้องเลย
อืม
ว่าจาน
อยู่คลิปยังบ่รอว่าได้มาเบิ่งตัวจริงได้รอกว่าอยู่คลิป
แม่
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อว่ามั่วว่านัวหัวม่วนเนาะ
หล่อลากดินได้เพิ่นไหม มาพี่น้องมา
บ่เห็นนะ
จัดจัดจัด
บ่เห็นนะบางคนหาอยู่ในอยู่ในคลิปหาบ่ได้งาม แต่ว่าเบิ่งตัวจริงผัดงามกว่าอยู่คลิป
นะ
บางคนก็งามในคลิปผมเบิ่งตัวจริงมันขี้ร้าย
อืม
แม่น จะบาดตายย้อนหักไปเลยนะ
เฮ้ยมันว่าแล้วกล้องกี่ตัว
แล้วรอ
แม่น
กล้องกี่ตัวก็มีแล้วพี่น้องเลย
ผมต้องเชื่อพี่น้อง ต้องมาเบิ่งด้วยตาของท่านผู้ชมเอง
หกนาทีสามสิบนาที
ตาของพี่น้อง ปีหัวเป็ด
น้ำยังหยดน้ำปนน้ำหยดลงมา <laughs> แกยามัน
ผมเป็นยังหรอก
อ้าว อาจารย์ไม่ทำให้นี่คือ
ไม่ใช่
ถ้า
เติมน้ำ
ถ้าหากว่าใคร อันผ่านมาทางเมืองจำพรก็มาเที่ยวชมได้เด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยวมาหาได้เนาะ ทาง
อืม
บ่าวต่ายเลยกับทีมงานนี่ก็ยินดีต้อนรับเสมอพี่น้องเลย
ว้าวกันว้าวครับบ่ตายเด้อพี่น้อง เอฟซีมาสู่ทุกคน
มันไม่ปาก
มื้ออื่นสิควงมุกอีกได้ ไปเจอกันอยู่ก้องสะพานเด้อ เอฟ ซี อันบ่ตายทั้งมุกและหอมทหารกันเนาะ มาพบบ่ตายมาพบคอนสวรรค์ได้เด้อผู้อื่นเด้ออยู่ก้องขัว
มามาพี่น้องมา
มันเป็น อี พี สองบ่
แซ่บพี่น้องแซ่บ
อ่ะตรงจียานอะไรได้นี่
ยินยินน้ำด้วยนะ ยินน้ำด้วยนะ
จัดหนักจัดเต็มพี่น้องให้มันนี่
ใครที่บ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยอยู่เนาะ
ตรงจียาน
แม่ สามหนุ่มมาเจอกันพี่น้องเอ้ย
อืมสามหนุ่ม
ดนดนแล้วเถอะ
มาปะทะกันพี่น้อง
สามพี่น้องพี่น้อง
อืมสามพี่น้องสามหนุ่ม
ก็ผู้หนึ่งอยู่ทิศ ทิศหนึ่งนะ
อืม
ผู้หนึ่งอยู่กลางผู้หนึ่งอยู่ใต้
อืม
เสื้อแดงน่ะอยู่กลาง
อืม
ตอนนี้วันนี้เบิร์ดนี่ให้ใหญ่กว่าหมู่ผู้นี้
ผู้นี้ใหญ่กว่าหมู่
เรามาเจ้า
เนี่ย
จะปีเลยเจ้า
ผู้
คอยสามสิบปลาย
โอ้เสเฮาเฮาน้อยกว่าหมู่
ตายชาวไป
เนี่ย
ครับผม
เนี่ยบ่าวตายไม่แต่เช้าหกข่อย บ่พรไม่แต่
สามสิบตัวไหน
สามสาม
อืมสามสองสามสาม
พอดีแบบว่ามันแบบต้นคูณเนาะสามสาม
อ่า พอดีแล้วสามสอง
สามสอง
อืม สามสอง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ครับครับครับ
จัดเต็มที่พี่น้องเลย
เอาไป
สาม
ลงมือ
ให้กระดูก
สองพอดีงาม
เองเห็ดเองกินเองอีกแซ่บเอง
ไอ้ชี้มือบ่าวตายเลยพี่น้องเลย
บรรยากาศทำการใช้ฝนอยู่ที่เลยพี่น้องอยู่กับธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ
มื้อหน้าบ่าวต่ายเฮ็ดแป้งหมูให้กิน
เฮ็ดได้เบิด อาหาร
แซ่บไปจำนี่วะ
ว่า เฮา
รอบหน้านะบ่าวตายใช้เอาหมูใหญ่
หมูใหญ่ ปล่อยให้มันได้ลูก เอาเต้าหู้บ่
โอ้ย
งั้นจะไปจับมันได้
บ่ว่าดอกพี่น้องเอ้ยเรื่องอยู่เรื่องกินแบบ กินหยังก็ได้เนาะ
ว่ากันหยอก
ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ยหยอกกันโทโนหัวม่วนเนาะ
บ่าวตายว่าเรื่องอาหารการกินกินยังยังก็ได้ถ้ามันแม่นเป็ด
ปานนำกันเขายังว่าอยู่นะ
อืม บรรยากาศโอ้โห
อันมันแดดนี่ฮ้อน
นั่น
ดีแหละมันแดดมันบ่แดด
คนเข้ามาเบิ่งละลายมือหน้าบ่ตายจะลงไปงมปลาในน้องกันให้เบิ่งมัน
บรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ย
ลงบ่ได้นะ แน่นอน
บ่ได้เด้อัน ทางบ้านเพิ่น อนุรักษ์เด้อ
เขตห่วงห้ามพี่น้อง
แม่นแหละ นี่ก็เว้าหยอกกันซื่อๆพี่น้องเอ้ย ทางบ้านเพิ่นอนุรักษ์เนาะตอนนี้เนาะ
อันนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศ
เขตหวงห้ามสัตว์น้ำ
บรรยากาศอยู่แถวมันเรือนคอนสวรรค์เนาะพี่น้อง อ่ามี เอฟ ซี ที่ว่าต้องการอยากอ่าเบิ่งเรือนคอนสวรรค์กันเดี๋ยวจะหน่อยแจบอกตายเป็นอย่างรีวิวเบิ่งว่ามีหยังแหน่
มา
ตั้งแต่โควิดเข้ามาพู้นแหละพี่น้อง ชีวิตแย่
หยาบพี่น้องหยาบ
เมื่อก่อนกะคอนสวรรค์กะเฮ็ดเงินโอน เฮ็ดเงินโอนโอนไทยลาว แล้วพอดีมาแบบว่า โควิดเข้าท่วมไทยบ่ได้เนาะพี่น้องแล้วก็อาศัยโอนของของหมู่ โอนไปโอนมาแรกๆเขาก็จ่ายพอดุนไปเขาก็มาต้มมาโกงเอาไปหมดเงินก็ได้
อ่าสู้สู้เบาเขา
ก็เป็นบรรยากาศทางหลังบ้านของ พี่คอนสวรรค์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมีป่าบัวเป็นหนองเนาะอันนี้คือหนองกัน พี่น้อง เป็นป่าบัวป่าหยังพี่น้องเอ้ย
ร้านส้มตำก็โจะไว้พักๆเศรษฐกิจแย่
อันนี้คือบรรยากาศหนองกันพี่น้องเอ้ยทางหลังเฮือนพี่คอนสวรรค์เพิ่นเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศกว้างป่าบัวป่าฝือพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นธรรมชาติทางหลังบ้านของ อันพี่เพิ่นเนาะ บ่อนเฮานั่งกินข้าวอันนี้คือมุมจากบ่อนเฮานั่งกินข้าวแนมออกไปพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเป็นครึมๆเนาะบ่มีแดดมื้อนี้แต่ว่า วิวสวยงามพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็สิเป็นด้านด้านหน้าเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ทางด้านหน้าของเฮือนพี่คอนสวรรค์พี่น้องเอ้ย คนละภาคทางคนละภาคอัน ตรงกันข้ามกับเฮือนดำพี่น้องเอ้ยเฮือนดำแต่ว่าเฮือน แต่สมัยแต่กี้แต่ก่อนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยอัน ทาง ผู้แทนบ่หรืออิหยังแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นสร้างขึ้นมาไว้เนาะอันนี้เป็นเฮือนดำพี่น้องเอ้ย กำแพงเฮือนดำเนาะอันนี้ก็เป็นหนองกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือเฮือนพี่คอนสวรรค์เพิ่นว่า มี เอฟ ซี เพิ่นอยากให้รีวิว ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ก็จัดไปพี่น้องเอ้ยตามคำขอเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นวิว หนองกันพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ยามแลงเนาะตอนนี้ก็ สิประมาณสองสามโมงแหละพี่น้องเอ้ย สามโมงแลงเนาะ ถนนหนทางนี่ก็เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่พี่น้องเอ้ย อืมทางนี้เป็นเฮือนดำเฮือนขาวเนาะ เป็น บรรยากาศหนองกันพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะ เราก็มารีวิวภาพบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย แนมไปทางผู้ก็สิเป็นอันนี้สิเป็นด้านข้างเนาะก็สิมีตูบนั่งเล่นแบบนี้แหละพี่น้อง แต่ก่อนก็เพิ่นเคยเฮ็ดร้านขายตำขายหยังเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้เป็นป่าบัวป่าหยังพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มีแดดมีหยังเนาะ ไปอยากมา เลาะเที่ยวเลาะชมก็มาได้พี่น้องต่อไปก็สิเป็นวัดเนาะทางน่ะ เป็นวัดบ่อนเพิ่นเฮ็ดงานบุญ บั้งไฟหั้นแหละพี่น้อง บรรยากาศคือว่าดีหลายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศงามยามแลงพี่น้องเอ้ย อยู่กับธรรมชาติบ้านเฮาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยท้องฟ้าก็ เป็นสีครึ้มๆเนาะมื้อนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นถนนหนทางพี่น้องเอ้ย เฮือนดำเฮือนขาวอันนี้ครับ มันจะมีสองแบบพี่น้องเอ้ยเพิ่น สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับมัน ผู้แทนหรือว่าอ่ารัฐบาลหั้นแหละเนาะพี่น้อง <laughs> เฮาก็บ่ค่อยรู้ปานใดพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ อันมาเก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ย อู้นทางนั้นก็สิมีต้นบัวเด้พี่น้องแนมไปขาวๆหั้นเนาะ โอ้หนองก็กว้างเติบพี่น้องอันนี้คือ หนองที่ว่า ทางบ้านเพิ่นอนุรักษ์สัตว์น้ำเนาะพี่น้องสัตว์น้ำสัตว์ป่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นอนุรักษ์ไว้เนาะ จั่งใดก็ มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมนำกันพี่น้องเอ้ยอันนี้คือเฮือนพี่คอนสวรรค์เนาะแนมจากมุมไกลๆก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเราก็รีวิวภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายทำคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจและก็ทุก การติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ลาพ่อแม่พี่น้องไปภาพบรรยากาศยามแลงๆแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ภาพบรรยากาศครึ้มๆแลงๆเนาะลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย